ฝันว่าได้ใส่สร้อยทองหมายถึงอะไร ทองคำนะคะเป็นของมีค่าที่ใครๆก็อยากได้ ทองคำนอกจากจะมีสีเหลืองสวยงามแล้ว ยังมีคุณสมบัติเฉพาะที่จะคงอยู่ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ ไม่ว่าจะใช้สารเคมีใดๆก็ตาม แถมทองนะคะยังนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับและเครื่องประดับที่ทำจากทองคำเอง ก็ได้รับความนิยมในหมู่ผู้คนด้วย โดยเฉพาะสร้อยคอทองคำ การฝันเห็นสร้อยคอทองคำนะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งฝันดีและฝันร้าย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้นในความฝันค่ะ เช่น ฝันว่าได้ใส่สร้อยทอง ทำนายว่าสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้พบกับคู่ครอง และเป็นคู่ครองที่ดี มีคุณธรรมสูงส่ง จิตใจดี มีเมตตา แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะได้ลูก ถือว่าเป็นความฝันที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงคนอื่นใส่สร้อยทอง ทำนายว่าความรักกำลังจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย และสุดท้ายนะคะ คุณอาจจะสูญเสียคนรักไป ฝันเห็นผู้ชายใส่สร้อยทอง ทำนายว่าคุณกำลังรักข้างเดียว แถมยังไม่มีความหวังที่จะได้เขาคนนั้นมาครอบครอง ฝันว่าได้เห็นสร้อยทอง ทำนายว่าคุณอาจจะต้องพบกับความล้มเหลว ความยากลำบาก สิ่งที่คาดหวังไว้ก็จะผิดหวังค่ะ ฝันว่าได้รับสร้อยทองเป็นของขวัญ ทำนายว่าคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดี คนที่มีความซื่อสัตย์ ความรักของคุณจะสุกงอมหอมหวานจนหลายคนอิจฉาเลยล่ะค่ะ ฝันว่าได้เจอสร้อยทองหรือเก็บสร้อยทองได้ ทำนายว่าคุณกำลังจะเจอกับความรักครั้งใหม่ คนที่คุณคาดหวังกำลังจะเข้ามาหา เขาอาจจะเป็นคนที่คอยดูแล take care คุณอย่างดี เมื่อคบกันไปสักพัก คุณจะมีความรู้สึกรักและผูกพันกัน และอยากอยู่กับเขาตลอดไป ฝันว่าสร้อยทองขาด ทำนายว่าคุณกำลังจะพบกับความเศร้าโศก อาจมีเกณฑ์ต้องเลิกกับแฟน หรือเลิกคบกับเพื่อนสนิทที่คบกันมานาน ฝันว่าทำสร้อยทองหาย ทำนายว่าอุปสรรคหรือปัญหากำลังจะเข้ามาหาคุณ อาจมีเกณฑ์ต้องเสียเงินก้อนใหญ่โดยที่ไม่จำเป็น ฝันว่าสร้อยทองที่ใส่เป็นของปลอม ทำนายว่าคนที่คุณรักอาจจะทรยศหรือหักหลังต่อความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณ โดยสรุปแล้วนะคะ การฝันว่าได้ใส่สร้อยทองถือเป็นฝันดี หรือโชคดีในเรื่องของความรัก แต่กลับกันบางครั้งก็ยังหมายถึงโชคร้าย หรือการอับโชคทางด้านความรักได้เหมือนกันค่ะ แต่การฝันเห็นสร้อยทองนะคะ ยังมีความหมายอื่นๆแอบแฝงอยู่หลายอย่าง การจะทำนายให้ละเอียดลึกซึ้งนะคะจำเป็นต้องจดจำรายละเอียดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในฝันด้วย ยิ่งเรามีความรู้สึกด้านบวกมากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งดีๆก็จะตามมามากขึ้นเท่านั้น แต่หากเราฝันเห็นสร้อยทองขาด แต่ยังมีความรู้สึกด้านบวก นั่นอาจจะหมายถึงปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา คุณจะสามารถจัดการได้นั่นเองค่ะ